สนับสนุนรายการโดยน้องนิกช็อป .com อยากได้เกมแท้ถูกลิขสิทธิ์ในราคาที่ถูกใจ ต้องที่น้องนิกช็อป .com เท่านั้น
やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方、何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
สวัสดีครับผมเป็นผู้จัดการ Stagflation นะผมวันนี้อยู่กับเกม Xshot นะผมก็ หลายๆท่านคงคิดอยู่นะว่าทำไมกูถึงมาเล่น Xshot นะครับผมก็ Xshot เนี่ย ผมโดนเพื่อนลากมาเล่น แล้วผมก็ไม่ค่อยเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเกม FPS นะผม แล้วก็ Xshot เนี่ยไม่เคยคิดจะเล่นด้วย จนกระทั่งเพื่อนมันลากผมมาเล่น ซึ่งผมเล่นวันเดียวแม่งไปจ่า10 ตีระดับ5แล้ว ไอ้เหี้ยดูดิ จ่า10 ตีระดับ5แล้วอ่ะโอ้โหเล่นวันเดียวอ่ะทำมีท่าไหนวะ โอเคช่างมันนะผมก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราจะมาเล่นโหมดอะไรกันนะผมเดี๋ยวรอเพื่อนชวนสักครู่หนึ่งนะผม ชวนเด็กเฮ้ยไหนวะ เดี๋ยวจะไปคุยกับเขาในเกมนะผมเมื่อไหร่จะชวนกูเนี่ย สักครู่นะผม โอเคนี่คือโหมดคู่รักนะผมก็โอเคแล้ว ป่ะเราไปเริ่มเกมเลยดีกว่า Xshot นะผมไม่มีเกมอะไรไม่มีอะไรมากครับใครที่งงว่าเกมอะไรเกม Xshot ที่มันไม่ค่อยดีเรื่องชื่อเสียงมันอะไรเกมนั่นแหละ เฮ้ยนี่ดูดิ นี่ด้วยมีนี่ด้วยอ๋อ มาแรมปะ
โอ้ปืนกาก
โอ้กากตรงไหนอะอุตส่าห์ได้มา
แหลกโว้ยแหลกโว้ย
ดูระเบิดด้วย
เบอร์อะไรวะ
<laughs> ระเบิดโง่ๆป่าเหี้ยระเบิดธรรมดา
ปาดิปาดิปาดิ
อันเนี้ยดูนี้เป็นไงบ้าง เฮ้ยแรม
แรงปะ
เฮ้ยโอ้ยแย่งของกู เฮ้ย เฮ้ยแรงว่ะโคตรแรงเลยป๊อป
เออ แหลกอยู่แป๊บนึง
แรงอยู่แรงอยู่ใช้ได้ขอกล่องมั่งแบ่งกันคนละ2กล่องเคป่ะ
อ๋อ
เคมาเว้ยโอ้โหแม่ง800นัดอะยิงไปดิ
ใช่เหรอทับ800เลยเหรอ
โคตรเยอะ
มาแลกดิแลกดิ
อะไรอะโดนงั้นอะ โคตรเยอะอะ ดีป่ะดีป่ะ
ดีดีกูเคยใช้แล้วไงตอนเมื่อก่อนนะ
โคตรดีเลยใช่ไหมแล้วมึงเอาลูกซองคู่ให้กูใช้เนี่ยนะ โยนเล่นทำไมฮะโชว์เหรอโชว์ของอะ โชว์ของอะโชว์ของ
แน่นอน
กองให้กูบ้าง
โทษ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 
ไอเวน
โทษโทษ
ทำเหมือนจะให้อ่ะ
เมื่อกี้ทดสอบดูไง
อีก2กล่องเอาไหมกูด้วยเดี๋ยวเจออีก2กล่องถ้าจะไม่ผิด
ได้เลย
แล้วทำไมกูเอ้ยทำไมกูลอยวะเฮ้ย
แน่ใจ
งงแป๊บ งงแป๊บทำไมกูลอย เอ้ยป๊อปรอกูด้วยเด็กเหี้ย มองชุดอะไรมาเนี่ยฮะ บินไปเลยเฟรมไกเซอร์ อ้าวเพื่อนล่วงแล้วเหรอ กูขอปืนกูคืนแล้วเพื่อนนะ โอ้สุดยอด เอ้ยอะไรทุบอะไรทุบอันนี้คืออะไรทุบกู โอ้เพื่อนสุดยอดเลยเพื่อน โอ้
ตายพร้อมกันเลยนะ
โคตรเกลียดเลยเฮ้ยจะรอดแม่งไม่รอด เอาอะไรไงวิ่งดิป๊อปวิ่งดิวิ่งดิพี่วิ่งดิเอวิ่งวิ่งดิเอ
จะตายเหมือนกันนะ
อ้าว โอ้สุดท้ายได้เคลียร์มอนกันได้ เปิงเลือดที่เป่งเลย
เออ เดี๋ยวด่านนี้เดี๋ยวตายเยอะชัวร์
โอ้โหแค่ทางเข้าก็ตายแล้วอะ อะไรอะแล้วกล่องอะกล่องหายอะเอากล่องอะ
กล่องไร
กล่อง นี่ไงกล่อง ถ้าไม่ได้มีงอนนะจริง เอ้ยเทพซ่าเฮ้ยเทพซ่าเหรอ เย็ดนี่มันเทพซ่า07ด้วย อ้าวเทพซ่ากูนอนแล้ว อ้าวเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลเกิดไหนวะเพื่อน ไปไกลว่ะ ยูได้ยินเสียงกูไหม โอ้ไอสัตว์วิ่งอย่างไกลเลย โอ้ 6,000 เลยเว้ยเยอะอยู่
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นก็ได้ขึ้นก็ได้กลัวแล้ว รีบซัดเลยดีกว่าเอาให้ตายไว้ ไม่ต้องออกมา โอ้ ปั๊มเลือดปั๊มเลือดไปต้องอย่างนั้นดิเพื่อนปั๊มไปแทงไปแทงไปแทงเลยกูยิงเองอุ้ย โอเควินไปแล้วเพื่อนโชคดีเพื่อน โคตรไว <laughs> ใส่ไว
อันนี้ดีๆนะมึง
ผ่านป่ะ อะ
ดีๆนะมึงยิงช้าๆก่อน อย่าเพิ่งเร่ง
เดี๋ยวได้ไม่เอาตายอ่ะเดี๋ยวได้บั๊กอีกรอบอ่ะ ก็อย่างที่เห็นนะว่าไม่แม่น DPS นะไม่ต้องกังวลไป เราไม่กลัวอยู่แล้ว ยิงมัน เอ้ยโอ้โห
ช้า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 
อ้าว ไม่เอามาตาบอ่ะบ๊อบ
เออเป็นไรวะ บอกแม่งไปจบ
บวกไปปะ เนี่ยปกติแต่ตอนมันทำให้กูบักเว้ยทำให้กูเป็นอมตะเว้ย แต่ตอนนี้ไม่ว่ะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อ้าว มาตึงๆอะไรของมึงเฮ้ยโอ้โห เอ้ยจอสั่นจอสั่นได้ อ้าว
ผิดทางนี่หว่าไอ้
ฮะอะไรนะ
ทางผิดทาง เข้ามา
มึงวิ่งผิดทางเองอันนี้ช่วยมึงไม่ได้ มีการบอกด้วยนะ เอ้ยตรงนั้นยืนได้เหรอวะเด้งเลือดได้เหรอ เห็นแม่งขึ้นอยู่ บ๊อบตรงแต่มึงต้องพีชีพว่ะเพื่อน
ฮะ
เอาระเบิดไปกิน บอสโผล่แล้วเพื่อนบอสโผล่แล้วยิงมัน
โอ้
ยิงมันยิงมันได้เปล่ากระสุนหมดเหี้ยละ โอ้ย
เฮ้ยเหรียญหมดว่ะ
ฮะ
กดชุบเด้
กดชุบชุบไงวะ
ชุบกูด้วย
ชุบไงอ่ะ กดแล้วเพื่อนไปเลยขึ้นมา เหรียญหมดก็เอาปั๊มเหมือนมันก็ต้องให้กูกดให้กูเหลือ18เหรียญเนี่ยนะเพื่อนเอ้ย เล้าใจแกเสียงเล้าใจแก
กดเอสเลย
ปั๊มยายิกเลยครับจังหวะนี้ ปั๊มยากันยิกเลยไอ้ป๊อปช่วยกันยิงหน่อยเด้ เอาปืนหายไอเด็กเหี้ยกดผิดทิ้งปืนน้ำมอยเลยเนี่ยกู อ้าวศูนย์หมดหน้าด้านๆทั้งนั้น โอ้ย ห่วย ห่วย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 ตาย กว่าจะตายได้ แซลมอนปรับใหม่เพื่อนเลย เฮ้ย โอเค เอาบักแยะ เฮ้ย <laughs> ปืนยังอยู่เลยอะ
หายไปแล้วเนี่ย
โอเคก็นี่เป็นการที่เราจะ แช่ผุเพื่อ เอา XP นะผมก็ ขอบคุณที่ตามชมติดตาม part หน้าเป็นแรงนำเสนอนะผมแล้วพบใหม่ครับบายจริงๆ Xshot ก็ผมบอกที่บอกแล้วจริงๆมันเป็นเกมที่ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะแต่ว่าเราก็ถือว่าเรามาเล่นแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ครับบาย
อะไรวะมันปรับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ